องกันไปพี่จูงน้องเพื่อนจูงเพื่อนรายใหญ่จูงรายเล็กมันไปได้ทั้งหมดนี่คือรวมใจไทยสร้างชาติ เอานะเอาเปิดเพลงคนดีไม่มีวันตายอีกทีสิ ลาละ นะจะได้กลับบ้านร้อนแล้ว สนทะเลก็เอาไม่อยู่ นะ ว่าให้กลับดิ เจ้าบ้าน ไหนเนี่ยอีสานป่ะ อาสมุยใครรู้แต่เรา
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อ
รู้ว่าเรานั้น ใคร ร้องเลย
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปากนา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ข้างฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเถิดศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง จะยังมั่นในความดี ข้าไม่เคยได้มีคนดีไม่มี
วันตาย สวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปนะ
สวัสดีครับ พัชระ ภูลเจริญภักดีนะครับ ลุงเอกบางโหลง หรือว่าเอก คนคนธรรมครับ ที่เป็นเอกคนคนธรรมเพราะชีวิตผมต่อสู้เรื่องราวกับคนไม่ดีมาตลอด ตั้งแต่ 2544 เป็นต้นมานะฮะ เจ้าวาด ที่ผมเคารพรักถูกฆ่าตายสจ.ถูกฆ่าตาย เพื่อนรักเป็นนายกอบต.ท้องถิ่นถูกฆ่าตายครับจับมือใครดมไม่ได้นะฮะเพราะแต่ก่อนยุคมืดนะฮะ แต่วันนี้เนี่ย มีความสุขเพราะว่าปลายปี 66 มาถึงปี 57 เนี่ย สงคราม ระหว่างเหยี่ยว สงครามนกแก้ว สงคราม ของ ใครบางคน สงครามของคนพักโทษกับคนในป่า ทำให้ปวงประชาตาสว่างและหันมาส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองมาโดยตลอดเพราะ ตามรอยพระบาทพ่อหลวงร.9สืบสานรักษาต่อยอด ตามรอยพระบาท พ่อหลวงร.10ครับวันนี้ก็มีความสุขนะฮะเพราะเมื่อวานนี้ เป็นวันสวนสนามของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และได้เห็น ทหารม้าจากกองพัน ทหารม้าที่29นะฮะซึ่งศิษย์เก่าก็ได้แก่พลโทจีรนัยและ พี่ซามเนี่ย พันเอกเฟื่องวิทย์อนุรุทธเทวาครับผมเองขอแสดงความยินดีกับพี่ซาม พันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวา รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะฮะ แสดงความยินดีกับพี่สามารถมรุลีมที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีและ ท่านนิโรธสุนทรเลขานะครับคนดีศรี นครสวรรค์เนี่ยนะฮะ เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของพี่เล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะฮะ เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์นะฮะปัจจุบันก็ท่านก็สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ที่ออกมาแสดงความยินดีเพราะทั้งสามท่านเป็นคนดี พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคดี เป็น DNA ลงตู่แล้วผมก็ถือโอกาสนี้เนี่ย รายงานความคืบหน้านะฮะความคืบหน้าเรื่องสถานีอัดประจุ ไฟฟ้า ที่อาจารย์พีรพันธ์ สนับสนุน และท่านเอ็มก็เป็นประธานในที่ประชุมท่านชื่นชอบคงอุดมนะฮะ เราก็ทำงานกันเรื่อยมาแล้วก็พบ ว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ที่อะไร หลังจากการประชุมที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลแล้วเราก็ได้ไปพบ กรรมาธิการอุตสาหกรรมประธานอะไรท่านมุ่งอัคเดช เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการประชุมกันทุกเดือนนะฮะคืบหน้าทุกเดือนไปทั่วประเทศไป ทุกเทศกาลเราก็ไปดูทุกสถานี ตามปั๊มน้ำมันและทุกๆที่ที่มีจุดชาร์จไฟเราไปมาทั่วประเทศทำการบ้านกับ มทรล้านนาอาจารย์เพิ่มจตุฤทธิ์อาจารย์ตุ้ยอาจารย์นพพรอาจารย์นฤทธิ์นะฮะและหลายท่านรวมกับพี่น้อง ประจันตคาม พี่น้อง ปราจีนบุรีสิงห์บุรีกำแพงเพชรพิษณุโลกและพี่น้องภาคใต้ เราก็พบปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆมากมายนะครับพบมากแต่เราก็สรุปไว้แล้วก็แก้ปัญหาได้รู้ล่วงแล้ว ก็ต้องยอมรับจริงว่า จะใช้คำพูดว่ายังไงนะฮะ หลังจากที่ท่านพิมพ์ท่านปุ้ยทำหนังสือถาม อธิบดีกรมโรงงานถามปลัดกระทรวงว่าลาออกหรือไม่ยังไงก็ไม่รู้ว่ามี การออกหรือลาออกหรือไม่แต่ว่า ท่านอธิบดีกรมโรงงานนั้นก็เกษียณไปแล้วนะฮะเกษียณไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นยุคนี้ก็ เป็นยุคของ ท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งใช้หัวกระใจทำงาน แล้วเราก็เห็นภาพท่านโอ ลงจับกุม สินค้าที่ไม่มาตรฐานตามคำสั่งของรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะ อันนี้คือความจริงที่ผมจะต้องรายงานความคืบหน้า เป็นตัวหนังสือด้วยและ ไปพบผู้ใหญ่ด้วยนะฮะเพราะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญประเทศไทยเราเดินหน้าสู่ EV แล้วก็ คนไทยเราคิดได้มทรล้านนาก็คิดได้คิดมานานแล้วแต่มันสะดุดตรงไหนนะ ซึ่งก็ไม่อยากจะพูดนะฮะ แต่ว่าการที่ กระทรวงอุตสาหกรรม เชงปีคนไม่ดี และก็กำชับให้ทุกหน่วยงาน รวมทั้งสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เอาจริง ในการกำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมและ สนับสนุน ผู้ประกอบการไทยครับ ผมเรียนความจริงอย่างนี้ว่า องคมนตรีลุงตู่เอาจริงกับเรื่องนี้ ไม่ใช่เอาจริงธรรมดาครับท่านออกพรบอำนวยความสะดวกต่อประชาชน 2558 ครับ ซึ่งผมว่าข้าราชการทุกกระทรวง รวมทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมก็รู้เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะฮะ ผมไปชลบุรีต่อสู้เรื่องใบอนุญาตบางใบที่พนัสนิคม ผมไปปทุมธานีต่อสู้เรื่องใบอนุญาตบางใบ ที่ปทุมธานีนี่ไม่นับเรื่องบัตรปลอมอะไรที่สมุทรปราการนะฮะเพราะว่า เราได้ใบเสร็จออกมาแล้วแม้กระทั่งวันนี้ผมได้ใบเสร็จจาก อธิบดีการภาคหนึ่ง แต่ขอไม่พูดครับวันนี้เพียงแต่ว่าต้องการแสดงความยินดีกับคนดี หนึ่งพี่แซม พันเอกเฟื่องวิทย์อนุรุทธเทวาถือเป็นผ้าสีขาว ทางการเมืองนะฮะ มีความใกล้ชิดมีความคุ้นเคยเป็นผู้อำนวยการพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็เป็น รองหัวหน้าพรรค โดยลำดับก็ทำให้พี่น้องในกทมก็ดีและพี่น้องทุกคน รวมทั้ง FC ลุงตู่พลเมืองรวมไทยสร้างชาติพลเมืองรวมใจรักชาติ ชาวนาเกษตรกรเพื่อการพาณิชย์ชาวนาเกษตรกรเพื่อการสังคมมีความสุข มีความหวังครับแล้วก็พี่น้องมวยไทยพี่น้องฮาลาน ก็มีความสุขที่พี่สามารถมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วก็ ชาวภาคเหนือตอนบนตอนล่างก็มีความสุข ที่ท่านนิโรธเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี กลาโหมเพราะฉะนั้น การขับเคลื่อนการทำงานของ ภาคเอกชนก็ดี ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายหลังจาก1ปีที่ผ่านมา เราต่อสู้กับ ขุนนางกังฉินบางคนบางกระทรวงบางกลุ่มบางหมู่บางเหล่าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพราะว่ามีข่าวแว่วมาว่า ขุนนาง กังฉินบางกระทรวง มอบตัวกับรัฐมนตรีกระทรวงนั้นแล้ว กระทรวงไหนไม่รู้นะครับแต่รู้อย่างเดียวว่า ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างก็ ประเทศไทยพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้านสร้างเมืองครับเมื่อวานเราจะเห็นทหารของพระราชา งามสง่านะฮะ งามสง่ามากนะฮะ อันนี้เป็นความจริงที่สุดครับ ในฐานะเป็นคนไทยที่มีหัวใจสีเหลืองเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่แซมและทุกๆท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณไม่กลัวลูกปืนนะ ก็เปิดโปงว่า ผมรู้ว่าคุณโกง รู้ว่าคุณโกงยังไง ถ้าใครเป็นคนโกง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ใหญ่โตแค่ไหน คุณไม่ต้องไปไหว้เขา ไม่ต้องแสดงการเคารพนับถือเขา ถ้าจะมีบารมีมากแค่ไหน ก็ให้เขามีไป แสดงความขยะแขยง แสดงความรังเกียจ ต่อคนที่ เรารู้ว่าเขา โกงชาวบ้านมา พยายามอยู่ไกลๆ รักษาระยะ ห่างไว้จากคนไม่โกง เพราะไม่งั้นในเชื้อโรคของการโกงมันจะมาติดคุณ คนโกงเนี่ย กลิ่นไม่ดี ผมมั่นใจว่า คนที่โกงเนี่ยบางคนเขาก็ คิดไม่ถึงว่าการโกงของเขาเนี่ยจะทำให้ชาติบ้านเมือง เสียหาย ถ้าเราไปบอกเขาว่า ไอ้ที่คุณโกงเนี่ยไม่ใช่เสียหายเพราะคุณนะ ชาติบ้านเมืองเราก็เสียหาย ถ้าเขายอมหยุด ก็ดี แต่มีบางพวก ที่จะไม่ยอมหยุดคือพวกที่เกิดมามีสันดาน ขี้โกง พวกนี้ เห็นจะต้องมีวิธีเดียวคือ จับมาลงโทษตามกฎหมาย ให้ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ